เอามาดูเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสถาบันการเงินบ้างนะครับวันนี้คุณเกริกวณิกกุล
ครับ
เป็นรองผู้ว่าการด้านเสถียรภาพสถาบันการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับออกมาบอกนะครับว่า ภาพรวมของตลาดอสังหาริมทรัพย์เริ่มมีสัญญาณที่ต้องจับตานะครับแต่นโยบายการเงินจะต้องเป็นตัวชี้นำแต่ตอนนี้ธนาคารแห่งประเทศไทยกำลังสังเกต การออกแคมเปญการแข่งขันของธนาคารพาณิชย์หลายๆแห่งนะครับด้วยการเสนอแคมเปญสินเชื่อบ้านดอกเบี้ย 0% นะฮะเพราะว่ากำลังทำให้การแข่งขันสูงขึ้น แล้วก็ธนาคารพาณิชย์ต้องเรียกเก็บรายได้จากส่วนอื่นๆแทนเพราะในความเป็นจริงแล้วธนาคารพาณิชย์ต้องสร้างกำไร และไม่ได้มีต้นทุนการเงินเป็น 0% เพราะต้องจ่ายดอกเบี้ยฝากเงินให้กับประชาชนนะครับฉะนั้นการเสนอดอกเบี้ย 0% มันค่อนข้างจะพรางตาให้รู้สึกว่าธนาคารนี้ดอกเบี้ยดีเชิญชวนให้ลูกค้ามาใช้บริการนะครับพฤติกรรมแบบนี้แสดงให้เห็นว่าการแข่งขันของธนาคารพาณิชย์เริ่มสูงขึ้น
ครับ
ซึ่งทางธนาคารแห่งประเทศไทยพบว่ามีความไม่โปร่งใสก็จะติดต่อไปที่ธนาคารพาณิชย์ให้รีบแก้ไขให้มีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น คือโดยรวมแล้วเนี่ยคุณเกิดพยายามที่จะบอกว่าตอนนี้ธนาคารพาณิชย์แข่งกันที่จะออกแคมเปญ
ครับ
แล้วบางธนาคารเนี่ยไปออกแคมเปญว่าดอกเบี้ย 0% ซึ่งดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้เพราะธนาคารเองก็ต้อง <coughs> สร้างผลกำไรด้วยเช่นกันจะเป็นไปได้ยังไงที่ปล่อยดอกเบี้ย 0% เป็นคำโฆษณาชวนเชื่อหรือเปล่านะครับซึ่ง ขยายความอีกสักนิดหนึ่งโดยประธานสมาคมสินเชื่อที่อยู่อาศัยนะครับคุณกิติพัฒนพงศ์พิบูลบอกว่า หากคิดเป็นต้นทุนที่แท้จริงให้ลูกค้าเห็นก็จะรู้ว่าต้นทุนที่แท้จริงที่ลูกค้าต้องจ่ายมันไม่ใช่ 0% อาจจะเป็น 8% ก็ได้
ครับ
เหมือนที่ธนาคารแห่งประเทศไทยพยายามให้แบงก์พาณิชย์คำนวณเงินฝากขั้นบันไดให้กับลูกค้าได้รับทราบว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยดอกเบี้ยที่ลูกค้าได้รับเนี่ยมันจะเป็นเท่าไหร่กันแน่
อืม
นะฮะคือบางทีเขาไป เก็บจากส่วนอื่นๆแทน
อืม
ใช่
นะฮะอย่างเช่นค่าเบี้ยนู่นค่าเบี้ยนี่นะฮะ
ครับ
เก็บในราคาที่สูงแต่บอกว่าดอกเบี้ย 0% แต่พอคำนวณแล้วมันก็ เหมือนกัน
อืม
ดอกเบี้ย 0%ก็บางเจ้าก็แค่6เดือนแรก
เหมือนกัน
แล้วพอเดือนที่7ปุ๊บโอ้โหมันกระโดดไป
อืม
สูงสูงกว่าปกติ
ใช่ ใช่ นี่นะฮะฉะนั้นเนี่ยธนาคารแห่งประเทศไทยเขาก็จะเข้าไปเข้มงวดแล้วก็ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่าคุณต้องบอกให้ชัดเจนไม่ใช่ไปแบบบอกว่าดอกเบี้ย 0% เสร็จแล้วก็มีดอกจัน
ครับ
แล้วก็ค่อยไปอ่านตอนท้ายด้านล่างที่มีตัวหนังสือเล็กๆซึ่งเขาก็บอกว่าจะมีใครสักกี่คนที่จะไปอ่านกติกาตรงนั้น ใช่ไหมฮะ ฉะนั้นต้องบอกให้ชัดเจน ว่าดอกเบี้ยเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่ถ้าดอกเบี้ย 0% แล้วคุณต้องเสีย1 2 3อะไรก็ว่าไปใช่ไหมฮะ
คือแบงก์ชาติเชื่อว่าน่าจะมีอะไรแอบแฝง
น่าจะมีอะไรแฝง
ใช่ไหมฮะ ถ้าดอกเบี้ย 0% แล้วแบงก์ธนาคารพาณิชย์พวกนี้จะได้อะไร
ใช่
นะ